หมิวช่วยดูตารางงานให้หน่อยว่าวันนี้มีอะไรต้องทำบ้างหมิวหมิวหลับเหรอ เช็ค Calendar จดบันทึกโน้ต ติดตามสิ่งที่ต้องทำ จัดการอีเมล เรียกไฟล์เอกสาร หาไฟล์ใน Drive รู้หรือไม่ว่าทั้งหมดนี้สามารถทำใน Gemini ได้เลย ด้วยการเชื่อมต่อกับ Google Workspace และแปลงร่าง Gemini ให้กลายเป็นเลขาส่วนตัว ที่จะช่วยให้ชีวิตการทำงานสะดวกมากขึ้น และวิธีการตั้งค่าและใช้งานจริงต้องทำยังไงบ้าง ใช้จริง เวิร์กหรือไม่ ในคลิปนี้ Readyplanet Shift จะมาแชร์เทคนิคนี้ให้ดูกันครับ
คอร์ส genai for Business จาก Readyplanet คอร์สเดียวที่สอนให้คุณใช้ ChatGPT Google Gemini และเครื่องมือ เอ ไอ อื่น ๆ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานได้จริง สมัครเลยที่ readyplanet dot com หรือโทร ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง หก หก เจ็ด แปด เก้า
ในขั้นแรกนะครับสิ่งที่เราต้องทำก็คือการให้ Google Gemini เนี่ยสามารถเชื่อมต่อกับตัว Google Workspace ได้ก่อนนะครับโดยเริ่มต้นเนี่ยให้เราเปิด Google Gemini ขึ้นบนเบราว์เซอร์ขึ้นมาก่อนนะครับหลังจากนั้นเนี่ยในตัวอย่างนี้นะครับผมจะใช้เป็น Gemini ตัวแพ็กเกจฟรีนะครับซึ่งจากการที่เราเปิด Gemini ขึ้นมาแล้วใช่ไหมครับให้เราไปที่ฟันเฟือง Setting ตรงนี้นะครับแล้วก็เข้าไปตรงที่เป็น Connect App นะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นตัวเมนูขึ้นมานะครับแล้วก็หน้าต่างการใช้งานลักษณะคล้ายๆประมาณนี้นะครับให้เราทำการกดเปิด Google Workspace ขึ้นมานะครับแล้วก็กด Connect ขึ้นไปได้เลยนะครับเพียงเท่านี้เนี่ยก็จะสามารถเชื่อมต่อกับ Google Workspace ได้แล้วครับเดี๋ยวต่อไปเนี่ยเราจะมาดูกันนะครับว่าถ้าเราจะสั่งงานเนี่ยต้องใช้คำสั่งยังไงบ้างโดยเดี๋ยวผมจะแบ่งงานเป็นหมวดหมวดให้ดูนะครับแล้วก็พร้อมกับการแจก prompt หรือคำสั่งที่คุณสามารถเอาไปใช้ตามได้เลยครับหมวดที่หนึ่งจัดการตารางงาน Google Calendar สิ่งที่เราสามารถทำได้นะครับก็คือสามารถสั่งให้สร้างแก้ไขสรุปตารางนัดหมายแล้วก็ช่วยเช็คได้ด้วยว่าวันไหนมีนัดหมายอะไรบ้างหรือแม้กระทั่งว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถเอารูปภาพอะครับแล้วก็ใช้ข้อมูลบนรูปภาพเนี่ยมาสร้างเป็นนัดหมายบน Google Calendar ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับโดยเมื่อเราเปิด Google Gemini ไปแล้วเนี่ยสิ่งที่เราสามารถทำได้นะครับให้เราพิมพ์คำว่า add เข้าไปนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีเมนูขึ้นมานะครับแล้วก็ให้เราเลือก Google Calendar เอาไว้นะครับทีนี้ก็จะเป็นการใส่คำสั่งครับว่าสร้างอีเวนต์ใหม่แล้วก็จะมีใส่เครื่องหมายเอาไว้ด้วยนะครับว่าอันนี้จะเป็นชื่อของอีเวนต์ก็คือจัดกระเป๋าเตรียมไปสิงคโปร์อ่าโอเคครับแล้วก็มีการระบุไปด้วยนะครับว่าเราต้องการสร้างอีเวนต์นี้ในวันไหนนะครับก็คือจะเป็นในวันอังคารที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า เวลา สิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์ ถึง ยี่สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ โอเคครับเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วครับก็มีการกดคำสั่งเข้าไปนะครับแล้วก็รอให้ทาง Google Gemini เนี่ยเขามีการทำงานนะครับประมวลผลตัว Google Calendar ของเราแล้วก็ผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยก็จะสร้างตัว Calendar ให้เราเรียบร้อยแล้วครับก็สามารถกดเข้าไปแล้วก็เข้าไปเช็คผลได้นะครับว่าอันนี้คือถูกต้องไหมนะครับอันนี้คือตรงตามคำสั่งที่สั่งเข้าไปเลยครับโอเคครับตัวอย่างต่อมาเนี่ยผมจะให้ทาง Gemini ช่วยเช็ค Calendar ให้นะครับว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยมีนัดหมายสำคัญอะไรบ้าง feel คล้ายๆเลขานะครับผมก็จะใช้คำสั่งว่า add Google Calendar คล้ายๆเดิมเลยนะครับอ่าโอเคแล้วก็ add แล้วก็เลือก Google Calendar นะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็คือจะมีการใส่คำสั่งว่าช่วยสรุปให้หน่อยว่าสัปดาห์หน้าฉันมี นัดหมายอะไรในแต่ละวันบ้างโอเคครับพิมพ์ prompt เข้าไปเสร็จปุ๊บก็กดส่งเข้าไปเลยนะครับซึ่งคำสั่งนี้เนี่ยก็อาจจะต้องรอ Gemini เนี่ยเขามีการประมวลผลเข้าไปเช็คข้อมูลแล้วก็รวบรวมข้อมูลแล้วก็สรุปมาให้เรานะครับซึ่งสิ่งที่ได้เนี่ยผมสามารถดูตารางงานหรือตารางนัดหมายของผมเนี่ยล่วงหน้าได้ทั้งอาทิตย์เลยนะครับตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์นะครับเท่านี้เนี่ยเราก็จะดูแล้วครับว่ากำหนดการคร่าวๆที่เราจำเป็นจะต้องทำในแต่ละวันเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับหรือจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับถ้าเราได้รับนัดหมายเช่น สมมุติเพื่อนโทรมาหาเราแล้วบอกว่าเฮ้ยไปทานข้าวกันตอนเย็นวันไหนก็ได้ในสัปดาห์นี้นะครับแต่เรายังไม่สามารถตอบตกลงได้เพราะเราจำไม่ได้ว่าวันไหนว่างบ้างใช่ไหมครับเราก็สามารถให้ Gemini เนี่ยช่วยเช็ควันว่างให้ได้ด้วยนะครับโดยการที่เราพิมพ์เหมือนเดิมนะครับ at Google Calendar นะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยตามด้วยคำสั่งว่าช่วยเช็คให้หน่อยว่าสัปดาห์นี้ตอนหนึ่งทุ่มจนถึงสามทุ่มฉันว่างวันไหนบ้างพอดีจะนัดเพื่อนไปทานข้าวกันอ่าโอเคครับก็กดส่งเข้าไปได้เลยนะครับหลังจากนั้นเนี่ยทางตัว Gemini เนี่ยเขาก็จะมีการไปเช็คนะครับว่าในสัปดาห์นี้เนี่ยเรามีนัดหมายอะไรลงไว้แล้วบ้างแล้วช่วงเวลาหนึ่งทุ่มจนถึงสามทุ่มเนี่ยมันมีวันไหนที่ยังพอว่างสามารถลงนัดหมายอันนี้เพิ่มเข้าไปได้นะครับโอเคนะตอนนี้ได้คำตอบออกมาแล้วครับเท่ากับว่าผมจะว่างตั้งแต่วันพุธเป็นต้นมานะครับโอเคก็อาจจะเลือกเป็นวันพุธไปเลยก็ได้นะครับผมก็จะบอกว่าโอเคเลือกวันพุธแล้วก็จะมีการใส่คำสั่งตัว Google Calendar นะครับว่าช่วยลงนัดหมายนี้ให้หน่อยโอเคคำสั่งเนี่ยมันจะคล้ายๆกับตัวอย่างแรกที่ผมมีการสาธิตไปให้ดูนะครับซึ่ง Gemini เนี่ยเขาก็จะเข้าใจแล้วครับว่าเอ้ยโอเคเรามีการนัดหมายเพื่อนไปทานข้าวนะอ่าแล้วก็มีการลงวันพุธที่สิบสองเอาไว้นะครับเดี๋ยวผมจะลองสลับไปเช็คดูนะครับว่าถูกไหมโอเควันที่สิบสองเนี่ยถือว่าลงได้ถูกต้องตามที่ผมมีการสั่งเขาไปเลยนะครับก็เป็นไงครับถือว่ามีการสั่งอย่างหนึ่งแล้วก็มีการสั่งอีกคำสั่งหนึ่งต่อเนื่องเนี่ยจริงๆก็สามารถทำได้นะครับแล้วก็อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับสมมุติว่าถ้าเราต้องการให้ Gemini เนี่ยช่วยสร้างอีเวนต์บน Calendar ให้เรานะครับโดยการนำรูปภาพมาแนบเนี่ยยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่าเราไปเจอรูปโปสเตอร์งานอะไรบางอย่างเนี่ยแล้วเราสนใจอยากจะไปร่วมนะครับสามารถทำได้ตามตัวอย่างคล้ายๆแบบนี้เลยนะครับเริ่มต้นเนี่ยให้เราเลือกไฟล์มาก่อนนะครับโอเคกดบวกนะครับแล้วก็กดเลือกไฟล์หลังจากนั้นนะครับผมก็จะมีการเลือกไฟล์ที่ต้องการมานะครับอันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างก็คือเป็นงานของ Money Expo สองพันยี่สิบห้า นะครับซึ่งผมแนบภาพไปเรียบร้อยแล้วนะครับการใช้คำสั่งเนี่ยก็คือจะเป็น at แล้วก็เลือก Google Calendar นะครับถัดมาเนี่ยก็คือผมก็จะบอกเลยว่าช่วยลงปฏิทินสำหรับกิจกรรมนี้ให้หน่อยอ่าโอเคครับโดยที่ไม่ต้องบอกรายละเอียดอะไรนะครับ Gemini เขาก็จะไปอ่านรูปภาพแล้วก็เอาข้อมูลบนรูปภาพนะครับมาลงใน Calendar ให้เรานะครับได้มีการสรุปข้อมูลออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับหน้าที่ของเราก็คือมีการตรวจเช็คเพิ่มนะครับว่าชื่องานถูกต้องไหมเริ่มวันที่เท่าไหร่จบวันที่เท่าไหร่โอเคตามนี้แล้วก็สถานที่คือที่ไหนนะครับอ่าโอเคผมมีการกดเข้าไปเช็คอีกทีหนึ่งนะครับว่าทาง Gemini ลงไว้ถูกไหมอ่าโอเคอันนี้ถือว่าลงไว้ถูกต้องนะครับลองสังเกตดูนะครับอีเวนต์อันนี้มันเป็นอีเวนต์ทั้งหมดสามวันนะครับทาง Gemini ก็สามารถลงได้สามวันตามที่เราบอกไปเลยนะครับหรือจริงๆถ้าใครบอกว่าเอ้ยจะไปแค่วันเดียววันที่ ยี่สิบ อะไรอย่างนี้ก็ได้ จริง ๆ มันสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามเหมาะสมเลยนะครับ ซึ่งถือว่าการให้ Gemini เนี่ยลองเป็นเลขาเนี่ยก็ถือว่ามีการลงปฏิทินหรือลง Calendar เนี่ยได้ดีเยี่ยมเลยนะครับ หน้าที่สามารถทำงานได้อย่างถูกต้องนะครับ หมวดที่ สอง จดโน้ตลง Google Keep อันนี้ผมชอบเป็นการส่วนตัวเลยนะครับ แล้วก็ใช้ค่อนข้างบ่อยมากๆเลยครับ ก็คือการสั่งให้ Google Gemini เนี่ยช่วยจดโน้ตลง Google Keep นะครับ ซึ่ง Google Keep เนี่ยลักษณะตัวโปรแกรมเนี่ยมันจะคล้ายๆกับตัว Notepad บนคอมพิวเตอร์หรืออะไรประมาณนี้เลยนะครับ แต่ว่าก็จะมีฟีเจอร์ให้เราสามารถจัดแต่งอะไรได้ค่อนข้างหลากหลาย แล้วก็การทำงานเนี่ยก็คือค่อนข้างง่ายมากๆเลยนะครับ โดยการที่เราเข้าไปที่ Gemini เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ add เหมือนเดิมนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็ให้เลือก Google Keep เข้าไปนะครับ ทีนี้เราก็จะพิมพ์คำสั่งเข้าไปเลยนะครับ ว่าเราต้องการให้ตัว Gemini เนี่ยจดโน้ตอะไรลง Google Keep บ้างนะครับ ตามตัวอย่างอันนี้เนี่ยผมก็จะใส่เข้าไปนะครับว่าช่วยจดโน้ตหัวข้อที่จะต้องไปคุยกับ ซี อี โอ ในห้องประชุมสัปดาห์หน้าให้หน่อยก็คือ ข้อที่ หนึ่ง ขอ feedback เรื่อง Presentation ที่เพิ่งเสนอไป แล้วก็ข้อ สอง ก็คือความคืบหน้าเรื่องการขอปรับงบประมาณโปรเจกต์ใหม่ ข้อ สาม ก็คือแนวทางการวัดผล เค พี ไอ ใหม่ จะมีการใส่คำสั่งเข้าไปประมาณนี้นะครับ ซึ่งเราสามารถกดส่งเข้าไปได้เลยนะครับ แล้วก็รอให้ทาง Gemini เนี่ยเขามีการทำงานเชื่อมต่อกับ Google Keep นะครับ สิ่งที่ทาง Gemini ได้มีการจดให้เนี่ยก็ถือว่าเรียบร้อยแล้วนะครับ ค่อนข้างรวดเร็วมากๆเลย เราสามารถกดตรง Gemini เมื่อสักครู่นี้แล้วก็ข้ามไปที่ Google Keep เนี่ยก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ เพื่อที่จะมาเช็คว่าเฮ้ยไอสิ่งที่เราสั่งให้จดเนี่ยมันถูกต้องไหมนะครับ ก็ถือได้ว่าอันนี้ตรงตามที่มีการสั่งเข้าไปเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับ หมวดที่ สาม บันทึกสิ่งที่ต้องทำผ่าน Google Tasks นะครับ Google Tasks เนี่ยมันคือเครื่องมือที่จะเอาไว้จดบันทึก Task หรือว่าเป็นพวก to do list นะครับ ซึ่งถือได้ว่าเป็นเครื่องมือการเตือนความจำได้ดีมากๆเลยนะครับสำหรับคนที่ใช้ Google Workspace อยู่เนี่ย เพราะว่ามันสามารถไปปรากฏบน Google Chat ที่เราสามารถใช้ในการสื่อสารภายในองค์กร ซึ่งจริงๆแล้วนะครับ ถ้าเราต้องการบันทึกสิ่งต่างๆเนี่ยผ่านตัว Google Gemini เนี่ยเราก็สามารถทำคำสั่งเนี่ยผ่าน Google Keep ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ เราสามารถสั่งให้จดโน้ตแล้วก็ตั้งตัว Reminder เนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยรายการที่เราจดบันทึกเอาไว้นะครับ มันก็จะไปปรากฏบน Google Tasks ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ อัตโนมัติเลย คล้ายๆกับตัวอย่างที่ผมขึ้นให้บนหน้าจอนี้นะครับ หรือแม้กระทั่งว่าถ้าเราต้องการจะทำผ่าน Google Gemini เนี่ยเราก็สามารถบันทึก Task โดยตรงเนี่ยโดยใช้คำสั่ง add เดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคำสั่ง add นะครับ แล้วก็ให้เราเลือก Google Tasks อย่างนี้นะครับ ให้เราสั่งเข้าไปเลยครับว่าสร้าง Task อะไรนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ตามตัวอย่างนี้เนี่ยผมก็จะมีการสั่งให้มีการบันทึก Task นะครับ ก็คือว่าช่วยสรุปผลคะแนนสัมภาษณ์ Candidate ทั้งหมดและส่งให้ เอช อาร์ วันพุธที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า เวลา สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น และตั้ง Reminder ในวันนั้นตอน เก้าจุดศูนย์ศูนย์ น โอเคครับ หลังจากนั้นก็สามารถกดส่งคำสั่งเข้าไปได้เลยนะครับ ทาง Gemini เขามีการสร้างเอาไว้ให้นะครับ ก็เดี๋ยวผมลองเข้าไปเช็คปุ๊บเนี่ย ก็จะเห็นว่าทาง Gemini เนี่ยเขาจะมีการตั้งแจ้งเตือนให้ สอง อันนะครับ อันแรกเนี่ยก็คือแจ้งเตือนล่วงหน้าก็คือตอน เก้า โมงว่าจะต้องสรุปผลส่งให้ เอช อาร์ นะครับ แล้วก็อีกทีนึงเนี่ยก็คือจะเป็นช่วงเวลา สิบเอ็ด นาฬิกาเพื่อที่จะเหมือนกับว่า ณ ตอนนี้เนี่ยเราต้องส่งงานให้ เอช อาร์ แล้วนะครับ จะเป็นลักษณะคล้ายๆประมาณนี้เลยนะครับ ถือว่าทำได้ง่ายแล้วก็ไม่มีอะไรค่อนข้างซับซ้อน แล้วก็รวมไปถึงว่าตัว Google Tasks เนี่ยมันถือว่าเป็นอีกหนึ่งเครื่องมือที่ช่วยให้เราติดตามงาน ติดตามสิ่งที่ต้องทำในแต่ละวันเนี่ยได้ค่อนข้างดีด้วยเช่นเดียวกันนะครับ หมวดที่ สี่ ผู้ช่วยจัดการอีเมลสำหรับการสั่งงาน Gemini เพื่อสั่งงานเกี่ยวกับ Gmail เนี่ยหลักๆ แล้วเท่าที่ผมลองนะครับ เหมือนจะได้ผลในส่วนที่เฉพาะในเรื่องของการค้นหาอีเมลตามหัวข้อ หรือตามชื่อผู้ส่ง หรือแม้กระทั่งว่าการสรุปอีเมลสำคัญบางอย่างนะครับ ตามตัวอย่างนี้เลยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าผมจะให้ Gemini ช่วยหาอีเมลอะไรบางอย่างนะครับ ผมก็จะพิมพ์คำสั่ง at แล้วก็เลือกตัว Gmail เข้าไปนะครับ แล้วก็จะมีการใส่คำสั่งว่ามีอีเมลจาก Google Map ส่งมาบ้างไหมโอเคคำว่า Google Map อันนี้เป็นตัวอย่างสมมุติขึ้นมานะครับ ซึ่งถ้าแต่ละท่านต้องการจะค้นหาอีเมลอะไรบางอย่างที่เราจำชื่อผู้ส่งได้ หรือจำหัวข้ออะไรบางอย่างได้ ก็สามารถใส่แทน Google Map ได้นะครับ แล้วก็ผมก็จะมีการส่งคำสั่งเข้าไปให้ทาง Gemini เนี่ยเขามีการไปหาอีเมลเกี่ยวกับเรื่อง Google Map มาให้นะครับ แล้วก็เอามาสรุปตามผลลัพธ์ตรงนี้นะครับ การอ่านอีเมลก็อาจจะต้องใช้เวลาประมาณนิดนึงนะครับ โอเคนะตอนนี้ได้เรียบร้อยแล้วครับ ก็จะมีสรุปออกมานะครับว่าทาง Google Map เนี่ยของผมเนี่ยมันมีอะไรสำคัญที่เพิ่งส่งเข้ามาใหม่บ้างนะครับ ก็จะเป็นตามตัวอย่างที่เห็นตรงหน้าจอนี้เลยนะครับ แล้วก็อีกเทคนิคหนึ่งนะครับ การที่จะให้ Gemini เนี่ยช่วยสรุปให้ว่ามีอีเมลอะไรใหม่ ๆ มาในวันนี้ หรือว่าในสัปดาห์นี้บ้างที่เรายังไม่เปิดอ่านนะครับ ก็ให้เราสามารถทำคล้ายๆประมาณเดิมได้เลยนะครับ ก็ at ไปก่อนนะครับ at Gmail แล้วก็ช่วยสรุปอีเมลของสัปดาห์นี้ที่ฉันยังไม่ได้เปิดอ่านให้หน่อย ถ้าสมมุติว่านะตอนนี้เรายังไม่ว่างเข้าไปอ่านจริงนะครับ ผมจะลองใช้คำสั่งที่มันซับซ้อนมากขึ้นนะครับ ยกตัวอย่างเช่น และสร้างอ่าแล้วก็มีการใช้คำสั่ง Google Task เมื่อสักครู่นี้ด้วยนะครับ ก็คือว่าให้ไปสร้างแจ้งเตือนว่าให้อ่านอีเมลทั้งหมดให้ครบภายใน สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น ของวันนี้ก็จะมีการกดคำสั่งเข้าไปเพิ่มเลยนะครับ อันนี้ผมลองใช้คำสั่งซ้อนคำสั่งนะครับ ก็คือทั้ง Gmail แล้วก็ Google Tasks ด้วยนะครับ เดี๋ยวลองมาดูกันนะครับว่าทาง Gemini สามารถที่จะรองรับคำสั่งที่มันดูเป็นเหมือนการทำงาน Workflow ประมาณอย่างนี้ได้ไหมนะครับ ก็คือทำอย่างแรกเสร็จไปทำอย่างที่ สอง ต่ออะไรประมาณนี้ด้วยนะครับ โอเค ก็ตอนนี้ทาง Gemini กำลังประมวลผลอยู่นะครับ ถึงขั้นตอนของ Google Tasks แล้วนะครับ ในขั้นแรกเนี่ยเขาจะมีการสรุปให้ก่อนนะครับว่าอีเมลที่เรายังไม่อ่านเนี่ยมันมีอีเมลจากอะไรบ้าง แล้วเขาแนะนำอะไรเนื้อหามันมีอะไรคร่าวๆประมาณนี้นะครับ ก็ไล่ลงมาปุ๊บทีนี้สรุปอีเมลเสร็จเขาก็มีสร้างตัว Google Tasks ให้ด้วยนะครับว่าให้อ่านอีเมลทั้งหมดให้ครบ แล้วก็มีการตั้งแจ้งเตือนตรงนี้นะครับว่าเป็นก่อนห้าโมงอะไรประมาณนี้ อันนี้ก็ถือได้ว่าทาง Gemini เนี่ยสามารถช่วยทำคำสั่งที่มันเชื่อมต่อกับ Google Workspace เนี่ยเป็นลักษณะคล้ายๆกับ Workflow ที่มันมี สองคำสั่งซ้อนกันเนี่ยก็สามารถทำได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนพวกเรื่องการ draft เนื้อหาอีเมล หรือแม้กระทั่งการส่งอีเมลเนี่ยเท่าที่ผมลองทำณตอนนี้นะครับมันยังทำผ่านตัว Google Gemini ไม่ได้นะครับก็อาจจะต้องรอนิดนึงหรือไม่แน่ใจว่าจริงๆแล้วมันจะสามารถทำได้หรือเปล่าในอนาคตด้วยเช่นเดียวกันนะครับ หมวดที่ ห้า ดึงไฟล์จาก Google Docs แล้วก็ Google Drive นะครับสำหรับการสั่งงานในเรื่องของตัว Google Docs หรือว่าการสั่งงานเพื่อให้ Gemini เนี่ยเข้าไปค้นหาไฟล์นะครับแล้วก็นำมาสรุปให้เนี่ยซึ่งเทคนิคนี้เนี่ยผมจะใช้คำสั่งก็คือจะเป็น at คล้ายๆเดิมนะครับเหมือนเดิมนะครับจำคำว่า at เอาไว้นะครับแล้วก็ลองเลือก Google Docs นะครับเดี๋ยวผมก็จะพิมพ์คำสั่งเข้าไปนะครับว่าช่วยดึงไฟล์ Company Overview ของ Ready Solar ให้หน่อย และช่วยใช้ข้อมูลนี้คิดไอเดีย บทความใหม่ให้ ห้า เรื่องคำสั่งนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะลองอธิบายเพิ่มนิดนึงนะครับก็คือในกรณีที่ถ้าเราเป็นคนที่จำได้ครับว่าไฟล์เกี่ยวกับของ Google Docs เนี่ยที่เราเคยเก็บเอาไว้ในตัว Google Drive นะครับมันมีชื่อว่าอะไรอะไรประมาณนี้นะครับเราสามารถพิมพ์ชื่อไฟล์ลงไปประมาณนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ผมลองสั่งคำสั่งต่อไปด้วยว่าพอดึงไฟล์มาแล้วอ่านเรียบร้อยแล้ววิเคราะห์เรียบร้อยแล้วเนี่ยช่วยทำไอเดียบทความใหม่ให้ด้วย ห้า เรื่องนะครับว่าก็คือจะเป็นลักษณะงานเป็น workflow คล้ายๆประมาณนี้นะครับก็คือดึงไฟล์มาก่อนแล้วก็อ่านไฟล์ให้เรียบร้อยแล้วเอาข้อมูลในไฟล์นั้นมาผลิตงานให้ต่อนะครับก็จะมีการส่งคำสั่งขึ้นไปนะครับณตอนนี้เนี่ยถือว่าเรียบร้อยแล้วนะครับก็ใช้เวลาไม่นานเท่าที่คิดไว้นะครับพอเขาดึงไฟล์มาให้ปุ๊บเนี่ยสิ่งที่ในไฟล์นี้มันมีเนี่ยก็คือจะเป็นพวกรายละเอียดเบื้องต้นนะครับเกี่ยวกับบริษัทของ Ready Solar นะครับว่าเป็นบริษัททำเกี่ยวกับเรื่องอะไรมีสินค้าบริการอะไรบ้างมีจุดเด่นอะไรบ้างนะครับช่องทางจัดจำหน่ายหรืออะไรอื่นๆเนี่ยที่ผมใส่เอาไว้ในไฟล์นั้นๆนะครับมันมีอะไรบ้างซึ่งพอทาง Gemini เขาได้มีการอ่านปุ๊บเนี่ยเขาก็จะมีการสรุปให้ก่อนครับว่าข้อมูลในไฟล์นี้มันมีอะไรบ้างพร้อมอ้างอิงเอาไว้ตรงนี้นะครับพออ่านเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะเอาข้อมูลไปสร้างเป็นไอเดียบทความตามที่ผมสั่งเข้าไปนะครับว่า ห้า ไอเดียที่ว่าเนี่ยมันมีบทความอะไรที่น่าสนใจบ้างโอเคก็ได้ออกมาประมาณนี้แล้วนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยการทำลักษณะประมาณนี้นะครับเราสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้อีกหลายแง่มุมนะครับยกตัวอย่างเช่นเราสามารถที่จะใส่ตัว custom instruction เอาไว้ในไฟล์แล้วก็เซฟไว้ใน Google Drive ประมาณอย่างเงี้ยก็ได้นะครับหรือจะเป็นพวกข้อมูลสินค้าบริการข้อมูลบริษัทหรืออะไรที่ก็แล้วแต่ที่มันมีเหมือนกับว่ารายละเอียดค่อนข้างยาวค่อนข้างเยอะนะครับแล้วเราไม่จำเป็นที่จะต้องพิมพ์รายละเอียดเหล่านั้นอ่ะทุกๆ ครั้งที่เราสั่ง prompt เข้าไปนะครับก็สามารถใช้ไอเดียประมาณนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับส่วนคำสั่งที่เป็นเหมือนกับว่า add Google Drive นะครับก็คือจะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ add แล้วก็เลือก Google Drive นะครับหลักการทำงานเนี่ยจริงๆแล้วมันคล้ายกันเลยนะครับก็คือให้ไปหาไฟล์อะไรบางอย่างใน Google Drive แล้วก็ดึงมาเพื่อที่จะสรุปหรือจะทำอะไรบางอย่างต่อเนี่ยคล้ายๆกับตัวอย่างของตัว Google Docs เมื่อสักครู่นี้เลยนะครับหรือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าสมมติว่าคุณไม่ถนัดที่จะจำว่าเฮ้ยชื่อไฟล์ของเราเนี่ยมันชื่อไฟล์อะไรมีไฟล์อยู่ตรงไหนอยู่ในโฟลเดอร์ไหนอะไรประมาณนี้นะครับเราก็สามารถใช้ตัวปุ่มบวกตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็เลือก add from Drive นะครับหลังจากนั้นเนี่ยตัว Gemini เขาก็จะเปิดหน้าต่างตัว Google Drive ขึ้นมาให้แล้วก็เราก็ไป search หาไฟล์หรือแม้กระทั่งว่าจะไปเข้าโฟลเดอร์ต่างๆแล้วก็เลือกไฟล์เข้ามาแล้วก็ทำคล้ายๆกับที่ผมทำเมื่อสักครู่นี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่ค่อนข้างสะดวกเช่นเดียวกันนะครับและนี่ก็คือการทดสอบการเชื่อมต่อ Google Gemini เข้ากับ Google Workspace นะครับที่เป็น Calendar Keep Tasks Gmail Doc Drive นะครับซึ่งถ้ากลับมาตามคำถามที่เราตั้งเอาไว้ตอนต้นคลิปนะครับว่าเฮ้ยมันทำงานได้จริงไหมเนี่ยจากที่ได้ลองใช้จริงเมื่อสักครู่นี้นะครับผมรู้สึกว่ามันสามารถช่วยให้เราเนี่ยทำงานได้สะดวกขึ้นนะครับซึ่งการเชื่อมต่อกับ Google Workspace เนี่ยมันคือจุดเด่นของ Google Gemini อยู่แล้วนะครับสามารถสั่งงานรายคำสั่งก็ได้นะครับหรือแม้กระทั่งว่าสั่งงานหลายคำสั่งซ้อนกันและข้ามแอปกันเนี่ยให้กลายมาเป็น Workflow เนี่ยก็สามารถทำได้ดีด้วยเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ได้ feel เหมือนมีเลขาหรือว่าผู้ช่วยส่วนตัวประมาณนึงเหมือนกันนะครับโดยที่เราไม่ต้องจ้างคนเพิ่มเลยด้วยซ้ำนะครับก่อนจบเนี่ยผมก็จะมีเคล็ดลับช่วยให้คุณสามารถใช้ตัว Gemini แล้วก็ Google Workspace เนี่ยควบคู่กันได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับก็คือควรที่จะเหมือนกับว่าสั่ง prompt ให้เจาะจงนะครับยกตัวอย่างเช่น พวกวันที่เวลา ชื่อบุคคล ชื่อหัวข้อ เพื่อที่จะทำให้ Gemini เนี่ยเขาสามารถเข้าใจคำสั่งได้ชัดเจนนะครับ แล้วก็หลังจากที่ทาง Gemini เขามีการทำงานให้เราเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ควรตรวจสอบข้อมูลที่ Gemini เนี่ยดึงออกมาจาก Workspace หรือมีการไปสร้างตามแอปพลิเคชันต่างๆของ Google Workspace ด้วยนะครับ เพราะในบางครั้งเนี่ยมันอาจจะมีโอกาสที่ข้อมูลไม่ถูกต้องได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะมีทิ้งคลังพวก prompt เนี่ยหรือว่าคำสั่งนะครับแบบแบ่งหมวดหมู่เอาไว้ที่คอมเมนต์ให้ด้วยนะครับสำหรับใครที่ลองใช้ Google Gemini เชื่อมต่อกับ Google Workspace แล้วเนี่ยชอบหรือไม่ชอบหรือว่ามีเทคนิคอะไรเป็นพิเศษนอกเหนือจากนี้นะครับลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันที่ด้านล่างได้นะครับสำหรับท่านไหนหรือว่าองค์กรไหนอยากให้พนักงานสามารถใช้งานตัว ChatGPT Google Gemini หรือว่า genai ตัวอื่นๆมาช่วยในการทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับผมมีเปิดคอร์สอบรมอยู่นะครับชื่อหลักสูตรว่า genai for Business เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใน description สามารถเข้าไปดูรายละเอียดแล้วก็สำรองที่นั่งกันได้นะครับและถ้าคุณชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็แชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนๆหรือว่าคนรู้จักได้เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับขอให้สนุกกับการใช้ Google Gemini ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ